โอ้ขายเบิด
กูหยายังนอ
ขายเบิดแล้วลูก
แกเม็ดเขาเอาไปให้น้ำมันกระสวด
<laughs> ข้าวยังเหลือตั้งแต่เจ็ดสอบ ข้าวสิบเอ็ดสอบ
เขาสิบเอ็ดเอ้าคือมาเหลือเจ็ด
สีหั้นเด้ สีมากิน
สามสิบสาม
นี่มันกี่กระสอบ
สามสามตัวหน่อย
เจ็ดสอบบ่หำ
อืม ดูใส่
ข้าวก็เบาเบา
เบาๆหนึ่งสอง ทำมาจอกสอง
มา อีกที่ หกห้า หกสามน้ำหนึ่งเนาะ
นี่สองตัว
สองร้อยสหาโล เก้าสองสิบห้า สามเก้า สองสองสองร้อยสหาโล
อ่า
ไปเอา
เพิ่นเคยได้อีกไปกวก
กู
พวกกันเลย
ว่าเป็นเรากับมึงแล้ว
กูจะวัดเรา
โอ้ยกับมันเบิร์ดเน่
อ่ะ ตัวนี้บ่พอมันจะหาพัน แต่นั่นก็น้อย
เท่าไรล่ะ แปดแสนเท่าไร
ทอนมาสองพัน จะทอนมาจะ
โทษให้โทษให้เพิ่นสองพัน
หกสิบแปดพุทธหาสิบแปด
ห้าสิบแปด
ห้าสิบแปด
โอ้ทอนสองพัน
อ้าว
เบิดพ่อ
เย้ วันนี้เราก็ได้ขายข้าวเด้อทุกคนเย้ได้เงินมาแล้ว <laughs> ข้าวยังเหลือเจ็ดสอบ แต่ว่าข้าวมันก็เบาเบารวมทั้งเบิดเจ็ดสอบก็ได้ประมาณ สองร้อยยี่สิบห้าโล ราคาข้าวโลหนึ่งสองพันเก้าแพงอยู่เด้ สองพันเก้าเป็นเงินบาทก็ประมาณสี่ห้าบาทนี่แหละ ได้เงินมาประมาณ หกแสนกว่าๆเป็นเงินบาทก็สองพันบาทนะฮะ <laughs> พอดีกับค่าจ้างลำนานั่นเอง <laughs> มันยากมันบ่มีคนมาเอานะ อยู่ไกล ถือเมือก็ยาก ซ้ำสิเมือฮอดเมืองปากเซก็ข้ามน้ำข้ามทะเลเมือ โอ้ย ยุ่ง ก็เลยว่าเออขายซะ เดี๋ยวปีหน้าเฮ็ดใหม่ สิหาพันธุ์ข้าวงามๆมาใส่ ปีนี้มันก็บ่ค่อยงามปานใดแนวข้าว สิหาข้าวขาวๆมาใส่ หน่วยละพันกีบเพิ่นเหลือว่าหมักแตง <laughs> เดี๋ยวสิมาหาหลักของเพิ่นไปเฮ็ดซุปก่อน สบายแล้วนั่งอยู่เรือนก็มีคนเอาเงินมาให้นะ
เช้านี้เขามาเมาเกี้ยง
บ่จักสอบมึงซะ
สอบหนึ่ง
สอบหนึ่งโอ้เดี๋ยวสิหาหมักแตงแก่ๆไปซุปหมักแตงนี่คันบ่แก่มันก็ซุปบ่แซ่บเด้มันต้องแข็งๆจักหน่อยหนึ่งเอ้ยมันสิได้อยู่เนี่ยส่ำนี้ซุปแซ่บอยู่ ถ้าอ่อนกว่านี้ก็บ่เป็นตากิน มันต้องแก่ๆแบบนี้ เดี๋ยวสิหาอีกก่อนจักหน่อยหนึ่งนี่ส่ำนี้โอเคอยู่ได้สองหน่วยเดี๋ยวสิเอาเมื่อซุปนะจ๊ะซุปบักแตงนี่ต้องใส่หอยจั่งแซ่บแล้วก็มีงานำเดี๋ยวไปซุปบักแตงก่อนเดี๋ยวเราสิทำการต้มหอยเพื่อที่จะใส่ซุปบักแตง อันนี้ก็สิแม่นหอยจูบที่ซื้อมามื้อนั้นแหละยังบ่ทันกินค้างไว้ พอดีแล้วสิต้มแล้วก็ใส่ซุปบักแตง จะเบิ่งหอยหน่วยบักใหญ่บักใหญ่เป็นตาสะออนอ่อมก็แซ่บได้หน่วยใหญ่จั่งซี้แต่ว่าสิเอาใส่ซุปบ่อ่อมหรอกเพราะว่ากินเรื่อยๆอยู่อ่อมหอยเป็นตาสะออนหอยมันเข้าปากซุมันลงอยู่ในดินนะนะเพราะว่าน้ำมันบกแห้งมันก็สิลงอยู่ดิน ไปคั่วเอาช่วงยามนี้แหละเขาจะไปคั่วหอยต้มคราวเดียวมันก็สุกดอกหอยจูบมันสุกแล้วเราก็จิ้มเอาตั้งแต่เนื้อมันมาใส่ซุปบักแตงจากนั้นเราก็สิข่างัวคั่วงา <laughs> อันนี้ก็สิแม่นงา งาขาวมันสิหอมกว่างาดำเดะงาดำบ่ค่อยหอมปานใดใส่สิหลายๆนี่ต้องคนเลยตลอดเดะไฟแรงจั่งซี้มันสิไหม้คราวเดียวมันก็สุกแล้วงาต้องคั่วให้มันเหลืองๆถ้าไหม้นี่ขมถ้าเหลืองๆมันสิมันหอมคือว่าเนาะของไหม้อิหยังมันก็บ่แซ่บ <laughs> เดี๋ยวสิต้มน้ำปลาแดก น้ำปลาแดกป่นก็สิเป็นเนื้อกบ เพราะว่ามีกบ ว่าสิใส่ปลาก็บ่มี เพราะว่าอ้ายเลาไปเยื้องกบเมื่อคืนนี่ เออ ไล่มาสี่โตก็เลยว่าเออเอามาป่นใส่ซุปบักแตงก่อน อันนี้หอยเดี๋ยวสิจิ้ม ต้มสุกแล้วเรียบร้อย จิ้มเอาตั้งแต่เนื้อหอย กบช่วงนี้มันเริ่มมันเด้ จะเบิ่ง ตัวขาวๆเป็นตาแซ่บ ในระหว่างที่ท่ากบสุกเดี๋ยวเราสิไปจิ้มหอย จะเบิ่งหอย หน่วยบักใหญ่ๆ ซี้นมันหลายเป็นหลาย โอ้เป็นตาแซ่บ <laughs> คันอ่อมนี่ต้องตัดก้นมันจูบเอา แต่ว่าคันสิใส่ซุปนี่จิ้มเอา <laughs> คันสิจูบย้านบ่มีไผกินนำ <laughs> จูบแล้วก็ออกมาล้างว่าซั้น <laughs> จะเบิ่งเป็นตาแซ่บขนาด หน่วยบักใหญ่บักใหญ่ หอยมันเข้าปากหั้นน่ะ มันอยู่นำขี้ดินช่วงนี้ เขาเจ้าก็สิไปขัวเอา อืมแซ่บ หอยมันสะอาดสะอาดเพราะว่าเอามาขังไว้ ก็สองมื้อสามมื้อแล้ว ซ้ำสิได้กินเนาะมันก็คายขี้ดินออกเบิดแล้ว คันบ่มีหอยจูบก็ใส่หอยทราย ใส่ซุปแซ่บ นี่ ตัวบักใหญ่ๆ เดี๋ยวเราสิมาจัดการหมักแตง ไล่มาสามหน่วย เจ้าของสวนเพิ่นเก็บให้หน่วยบักใหญ่นะ เอาในมันออกเด้อ เวลาสิเฮ็ดซุปต้องเอาในมันออกเนี่ย ในมันคือจั่งซี้นี่แม่นเอาออกเบิด บักแตงนี่แฮ่งแก่แฮ่งซุปแซ่บ เอาเปลือกมันออกพร้อมเด้อ ในมันก็บ่เอา เปลือกมันก็บ่เอา เอาตั้งแต่แก่นมัน หลังจากที่เราซอยหมักแตงแล้วเราก็สิเอาไปแช่น้ำเกลือ เวลาที่หมักแตงมันถูกน้ำเกลือมันก็สิอ่อนสินุ่ม เพราะฉะนั้นแล้วเราจึงเลือกเอาตั้งแต่ หน่วยแก่ๆ เพราะว่าเรายังสิไปซาวน้ำเกลืออีกเดะ ถ้าหน่วยอ่อนๆมันสิเปื่อยไป แบบนั้นเหมาะแก่การเอาไปตำหมักแตงอ่อน ถ้าหมักแตงแก่ๆนี่ส่วนหลายเขาเจ้าก็สิมาเฮ็ดซุป ปอกเปลือกมันออกแล้วก็เอาในมันออก ซุปหมักแตงก็สิเฮ็ดคือกันกับซุปผักนั่นแหละ แต่ว่าซุปหมักแตงนี่สิมีหอย ใส่น้ำป่นอิหยังก็อันเดียวกันแหละ มื้อนี้ก็ไล่เป็นเนื้อกบคือเก่า ให้อ้ายเลาไปเยื้องปลาให้เลาว่ามันไล่แต่กบ ตำบ่มุนปานใดหรอก มันจั่งสิได้ยำเม็ดงานำจั่งแซ่บ หอมหอม ถ้าคั่วงามันเหลืองๆได้ที่นี่หอมขนาด แต่ถ้าคั่วไหม้นี่โอ้ย ใส่ของกินก็ขม เดี๋ยวสิเอาพริกลงไป จากนั้นเราก็เอากบของเราลงไปตำใส่นำกันเลย เรียบร้อยสำหรับป่นสิใส่ซุปหมักแตง เวลาหมักแตงมันถูกน้ำเกลือมันก็สิอ่อนนุ่มลงแบบเนี้ย หลังจากนั้นเราก็สิไปล้างน้ำออก แล้วก็เอามาปรุง ส่ำนี้ก็กินได้แล้ว ซุปหมักแตงวิธีการเฮ็ดก็แนวนี้แหละ จะเบิ่งที่เนื้อมันนุ่มๆอ่อนๆ อ้าวได้แล้วเดี๋ยวเราสิไปล้างออก ล้างน้ำสะอาดออก ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วสำหรับหมักแตงเฮาหลังจากนั้นเฮาก็สิเอาน้ำป่นเฮาลงไปหวดกับหมักแตงเลย ขุนเป็นขุนป่นว่ะหอมงาขนาดบ่ต้องปรุงหยังหลายเพราะว่าเฮาปรุงเรียบร้อยแล้วจากนั้นก็เอาหอยลงไปนี่สิเป็นหอยที่เฮาต้มสุกแล้วทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยเนี่ยหอยมันน้อยเดียวนะสิใส่หลายกว่านี้ <laughs> แต่ว่ามันบ่มีมันมีน้อยเดียวส่ำนี้ก็พอแล้วหมักแตงมันหลายอ้าวเรียบร้อยส่ำนี้แหละซุปหมักแตงเอาไปกินได้เลยคันเบื่อตำก็มาเฮ็ดซุปลองเบิ่งรับประกันแซ่บสุด <laughs> โอ้ยขนาดแมวก็ยังฮ้องมาใส่ อ่ะเดี๋ยวสิเอาลงไปกินอยู่กล้องกลางแซ่บแล้วโอ้ซ้ำบักใหญ่หน้าตาสีสัน